นี่ผู้ชมครับกำลังลากสาย ท่อประปานะครับ เจ้าที่ทำงานอยู่โอ้หมุนจะมาโดนรถเราไหมเนี่ย นู่นรถคันนั้นก็ลากเข้าไปข้างในแล้ว กำลังลากสายเมนท่อประปาที่อบต.ห้วยทรายเหนือนะ โอ้ นู่น ใกล้บ้านใครครับบ้านผมนี่เองแถวนั้น ที่บ้านไร่ดินทองห้วยทรายเหนือแห่งนี้สวัสดีครับ นู่นครับ ช่างประปา ลากสายไปแล้วนะครับ มันคนนู้นสั่งเนี่ยสั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปนู่นคันนั้นก็สั่ง ช่างนั้นก็เป็นคนลากไปนะครับนั่น นี่เจ้าที่ช่างจาก อบต.ห้วยทรายเหนือ นะ ลากมาจากถนนดำทางนู้นนะครับ เดี๋ยว มารอก่อน ของอยู่ไหน มารับกันก่อน โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมบ้าน Pisit เช่นเดิมครับ นี่พี่นันก็มาคุมงานเนี่ย พี่นันทำอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ย
เกลี่ยพื้น เกลี่ยพื้นเฉยๆ
เอาหินอะไรมาลงไว้เมื่อวานนะหินคลุกนะนู่นรถ เรียกอะไรรถเกรด รถเกรดหินเนี่ยฮะ
รถไถ
รถไถ
ให้เรียบ
รถไถเกลี่ยให้เรียบนะครับนี่คันนี้ นะครับ มาเกตได้สักน่าจะสักชั่วโมงแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้องขอบคุณ รถไถที่มาเกตหินให้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมีลุงนันครับไปก่อนครับ ก็มาเกลี่ยให้เรียบอยู่นะครับ ตรงนั้นถนน ทางเข้าบ้าน นี่งานมาซ้ำซ้อนกับ ทางงานของ อบต.ห้วยทรายเหนือเข้ามา ขุด ร่องขุดท่อเดินท่อประปานะครับคันนู้นรถ
ฝังท่อน้ำประปา
ฝังท่อน้ำประปา จากถนนดำถนนเมนทางนู้น แล้วก็วิ่งไล่เข้ามาทางนี้ วิ่งไล่เข้ามานี่ แล้วก็เข้าไปไกลทางนู้นท้าย ถนนท้ายแปลง ในสุดเลยด้านนู้นนะครับ จบครับ นี่ครับนักเรียนครับเรามาเจอนักเรียน2คนณที่บ้านใกล้เขาแห่งนี้นะครับนี่ครับนี่ภูเขาครับ
เสียวตก
นี่ครับมีเสียงเขาบอกว่าเสียวตกคงบ้านมันสูงไงคุณชัน ที่คุณเสียวตกเนี่ยกลัวตกเนี่ยหมายความว่าอย่างไรแล้วนี่คุณทำอะไรอยู่คุณคลีนอยู่หรือ ฮะ นี่อะไร
ผ้ากลายเป็นสีน้ำตาล
ผ้าสีชมพูอุ้ยสีน้ำตาล
ระวังตูดไปเลย แล้วก็มาของฉัน
วันนี้คิดว่าคุณจะทำอะไรกันบ้างครับคุณคิมคุณชัน
ให้คุณมาช่วยเช็ดพื้นครับ
ให้คุณมาช่วยเช็ดคุณไหนอ่ะไม่รู้จัก
คุณ Pisit
คุณ Pisit
สุรเจริญ
ชื่อคุณนะคนนี้แปลกๆทำไมจำเขาไม่ได้ เมื่อก่อนรู้จักเขาอยู่นะคุณ Pisit เนี่ย
จำตัวเองไม่ได้สิ
จำบ้าแล้ว เขาคือ นี่ครับคลีนสเปรย์ฟืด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 แล้วเขาก็ฉีดนะครับ หวังว่าชาตินี้คงเสร็จนะครับเอ้ยไม่ใช่วันนี้คงเสร็จนะครับคุณ แหมพูดไปถึงชาตินี้ถึงเสร็จ เหมือนจะดูถูกเขาเกินไปครับ เอาละครับคลิป cleaning สำหรับ Big Cleaning Day วันนี้ต้องขอมอบ
ตอนนี้สีดำจะกลายเป็นสีขาว
ผลงานให้กับคุณชันคุณคิมณที่บ้านห้วยทรายเหนือแห่งนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย